169ถาเครื่องมือกับว่ามาเด้
ขับดีๆนะทีรักจ๋า
ไปไปไป แม่ ไปเดี๋ยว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 
ยังครับแม่
มึงได้เอกสารไป
อันไหนครับ
เอกสาร
ได้แล้วได้แล้ว
บัตรประชาชน
ได้แล้ว
ได้เราบอกไปไปไป
ได้แล้ว
เดี๋ยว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  บัตรทองมึงได้เราบอก
ได้แล้วแม่
เออไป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 กัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันไหนแม่ คือเดี๋ยวดูเดี๋ยวแม่
กูว่าสิว่าหยังบุกูเริ่มเดี๋ยวว่าหัน
มันเป็นลูกคอยออกแล้ว
เฝ้าไปเฝ้าไปขนาดนั้นมันสิออกก่อน ขึ้นขึ้น ไปไปไป
เก็บทาง
คุณหมอ มาใส่ลูกเส้นนะคุณหมอ
หมอจ้าหมอ หมอรักษาคนไทย คิดสนใจ สาวมาลำไม่หมอ โสดยังโสดฟังว่างเปิดใจรอ คนมาขอถ้าเป็นหมอก็โอเค หมอจินค่ะหมอจิน คลินิกกรจินคลินิกค่ะน้องกรวินคลินิก มาเปิดแทนหมอวินสนอง เพิ่นมาอยู่โอ้ย เป็นอสมมาโศกงูเหลือมค่ะ ขอเสียงอสมโศกงูเหลือมเด้ ชีวิตหนออสมใครจะรู้ ความเป็นอยู่ความหม้ออูอ่องแองไห เงินเดือนน้อยได้หลกหมอยสุมยุงลาย โอ้ยกูละนายประชุมใจแม่งทุกเดือน จากใจอสมค่ะ เงินเดือนปัญหาตะวันเห็นงาน800,000ค่ะ เงินเดือนออกไปได้ทั้งยังดอกค่ะคุณน่ะได้รถซาเล้งพักกันไปสาผมในอำเภอ เสียงานไม่ว่าค่ะเสียเงินไม่ว่าแต่เสียหน้าไม่ได้นะคะ ตกแรงมากมาพักกันที่ยังดอกค่ะ จับกุ้มกับเต้นอาราบิก ใส่ส่งสเตลสันดึงหอดทองเพีย ฮันหีอูดลูดมาเนี่ย ยับไปออกสังคมประจันเต้นอาราบิกเพิ่นเว่าให้กันด้วย มูซีก็หีหน่อยจะสู มันมาสู่มาโศกกูเหลือมดอกอสมหีมันเป็นกาบล่าง ใส่ซอย หอยมีเหา เป็นอสมค่ะมาเบิ่งคลินิกแทนหมอ เฮ็ดหยังบ่ทันได้เป็นดอกกันยังว่า เบิดมือเบิดเย็นบ่ได้เฮ็ดหยังดอกแจกแตะไส้อเบดลูกน้ำยุงลายอสมมีสบู่มาแนะนำนะคะอสมนี่ใช้แต่สบู่ลักนะคะ ลักเท่านั้นที่อสมใช้ เหตุผลที่ใช้ลักนะหรอ เพราะว่าอสมไม่ได้ซื้อค่ะ ไปแจกได้บ้านไหนก็ลักสบู่เอาบ้านนั้น โดดๆเธอจะได้มาเปิดที่นี่แทนหมอหมอบอยู่ค่ะฉันเป็นอสมเด้แต่ว่ารักยูนิฟอร์มเพิ่นมาใส่ซื่อๆในใจก็อยากเป็นหมอล่ะเพิ่นเป็นแค่อสม โอ้ยสิมีคนไข้มาหาบ่บูจักสิอยู่จังใด จักสิเป็นจังใดก็ยังว่าเบิดมือเบิดเย็นเดี๋ยวเบิ่งคลินิกแทนหมอก่อนมันจะเป็นจังใดซะเด้
หมอ เมียผมสิคลอดเมียผมสิคลอด
ซอยเนี่ยซอยเนี่ย
เกิดยังคืน
คือบอกขึ้นดี
ซอย
ฮะ
รถเป็นหยังบ่สูรถเป็นหยังบ่
ใครเป็นหยัง
รถหลวงพ่อได้นี่รถหลวงพ่อ
เอาเจ้านี่บอกไม่ไงไม่ลูกนะ
ฮะ
เจ้านี่ตีไม่ลูก
อาบอได้ล่ะ
ฮะ
พูดแม่ผู้ไม่รู้ไหม
เอาตีวะ ก่อนก็ว่าอยู่ท้องขึ้นหน่อยแท้
หมอ
ฮะ
ซอยกันเนี่ย
เป็นไงให้จังไหนประเดี๋ยวคนเป็นอสมเขาไปเป็นหมอคนที่ทับขอดได้ปะ คนนี้มาขายไม่ลูก
แมนครับแมน
โอ้ยเห็นจังไหนไปนี่ไม่ย้าย เอาเห็ดแม่มันโหลดหมอไปอยู่กับซัง
เอาหมอโรงพยาบาลมันมีผู้เดียวอีกหมด
ว้ายคลินิกนี่ทำนี่อันนี้คลินิกศัลยกรรมเด้อค่ะว่าเป็นคลินิกก่อนลูก
ว่าถ้าเป็นหมอได้หมดแล้ว
แม่นปะค่ะว้ายจะสิได้เห็นแล้วค่ะ เดี๋ยว ขอซักประวัติคนซักประวัติคนไข้ก็ได้ค่ะ อัน เมื่อเช้ากินข้าวกับหยังค่ะ
คนปลาทูครับ
คนปลาทู
แมนครับ
อันขี่รถมาอันข้างคลินิกนี่เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาค่ะ
ขัวครับขัว
เลี้ยวขวา
ขัวทางซ้าย
แต่ว่าอันไปฉี่กันอยู่ใส่คือได้ลูก
ร้านหมูกระทะครับ
โอ
ร้านหมูกระทะ
้ ยหมอ
แมนครับ
ไว้ในห้องน้ำเลยตี
หมอ อีหมอ
ฮะ
อยู่บ้านกูเอิ้นซักประวัติอยู่บ้านกูเอิ้นถามข้าวถามข้าว
กะว่าซักกะว่าอัดเนาะ
ซักประวัติก็ถามว่าน้ำหนักตัวไหนส่วนสูงตัวไหนจังกว่าความดันต่ำสูงกว่า
โอ้บอก เอาคนไข่เริ่มจะว่าไหวแล้วได้ดิค่ะ
มา
เดี๋ยวเบิ่งให้ก่อนนะคะ เพิ่นไม่ไงเพิ่นเฮ็ดจังไดก่อนลูกคนสิออกลูกน่ะ
ฮะ
เพิ่นเฮ็ดจังไดก่อน
เอาแม่มก็หมอกับมาถามกูบน จักแล้วกูตอนกูออกลูกที่ไหนกูก็ตีออกแล้วหมอก็ดึงออกดึงออก
อีหมอ
ฮะ
กูถามมึงเนี่ย
ว่า
มึงอีสักประวัติโดนบ่ ตอนนี้กูเชื่อออกลูกแล้ว
โอ๊ย เดี๋ยวขอบอก จะว่าโกนหมอยจะเทียบจี
โกนจังไหน
โกนโกนโกน
เอาคุณหมอ
เดี๋ยว
เออ
คุณหมอเอาฉันไปนอนก่อนหมอ
เอานอนก่อนจี
เอานั่งก่อนบ่
เดี๋ยวเอาคนไข้ลงจากรถก่อนนะค่ะ
เอาลงจากรถก่อนเนี่ย
ไอ้หามือ
เอาย่ำจีคือมาทรมานปะนี่
โอ๊ย
ตีออกตีออกเร็วๆ
พร้อมแล้วไปค่ะ
เร็วนะหมอ
โอ๊ย
ท้องมันปั่นแล้วตัวเนี่ย
เดี๋ยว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 ก่อนอื่นต้อง โกนหมอยก่อน
จ้า
ฮะ
เอาก่อนโหลดค่ะคุณหมอ
โอ๊ยมีดโกนบ่มีให้จังได้บัดนี้ลกเอาได้บ่
เอาลงเอา
ลกเอา เดี๋ยวเดี๋ยว
ค่อยๆลุกค่อยๆลุก
นับ1 ถึง 3พ่อหมอนะคะ
อาจารย์
อันหนึ่งสอง
ไป
โอ้ยอีห่ามึงเอ้ยจะว่าหมอยบัง
พ่อแม่บ่อยบังธรรมดาเลยค่ะ
จังได
พ่อแม่หนีฉันโปมันแล้วบ่
โอเคแล้วหีหล้นแล้วบัดนี้
เอาอย่างอีก
ต่อไปค่ะ
เร็วๆเลยค่ะ
ต่อไปล้างแอลกอฮอล์
เราขาวตัวนั้น
บ่แม่น
ฮะ
แอลกอฮอล์
เอาแอลกอฮอล์จังไหนจะหวานสั้น
เอาไก่แอลกอฮอล์เนาะเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แหม แอลกอฮอล์คือกันบ่ได้เดิม
โอ้เอาล่างขนาด
เอาสำลีบ่มีได้ค่ะ
เอาจังไหน
สาดเอารถพี่หยัง เอารถน้องมันสิบ่ทันเด็กหน่อยสิออกก่อน
อาจารย์
เอา
ก็ชิวสิ
คนไข้เจ็บบ่ค่ะ
บอกค่ะไม่ได้เก็บค่ะ
เป็นอย่างสั่น
ฉันมีแห้ง
ลูกที่ออกไปนี่ยังไม่มีเวลามีแห้งอยู่ตี
ชิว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 
เร็วเลยค่ะคุณหมอ
เดี๋ยวหมอบอกกันนะค่ะ โอ้ยคุณแม่เฮ็ดจังไหนค่ะ
เอาว่าตรวจหัวใจตรวจหยังก่อนสิ
ฮะ
ตรวจหัวใจนะค่ะหัวใจฉันเต้นแห้งค่ะ
เดี๋ยวตรวจหัวใจก่อน โอ้ยหัวใจคนไข้เต้นผิดปกติเหรอคะ เดี๋ยวขอตรวจขึ้นหัวใจแป๊บนึงนะคะ
เร็วเลยค่ะ คุณหมอค่ะ
เดี๋ยวขอตรวจขึ้นหัวใจก่อนนะคะ
อีคุณหมอ หัวกู หัวกู
เอาก็ว่าตรวจขึ้นหัวใจก็บ่บอกว่าคนไหนเนาะ
โอ้ย กะสิว่าเบิ่ง
เดี๋ยวก็เด้อค่ะขอตรวจขึ้นหัวใจก่อน
เป็นจังไหนค่ะคุณหมอ
เฮ้ยแม่ยายเจ้าก็พาลูกมาสาเธอ
เป็นหยัง
เป็นจังไหน
ว่าท่านแล้วค่ะ
เป็นหยัง
หัวใจว่าเต้นแล้วค่ะเนี่ย
ตรวจไหมกันนะตรวจไหมกันนะ
คนไข้ตายแล้ว
ตรวจไหมกันนะ
คนไข้ตายแล้วค่ะนี่
โอ้ยอีปอบมึงเอ้ย
โอ้ย
หัวใจบ้านแม่มันอยู่ข้างนี่มันอยู่ข้างพี่
เอาดิโอ้ยขอโทษค่ะ นึกว่าหัวใจยุขังขัว
คุณหมอเรียนมาบ่นี่แม่ค่ะ
หมอเสียหมอเสียหมอเบิ่งกันสุด
อย่าเถียงหมอสิหมอรู้ดี
หมอว่าไงเขาจะเก็บทองแม่เร็วแม่
โอ้ยเจ็บท้องจังไหนมดลูกขึ้นมาเปิด
เอาก็หาวิธีตัวฉีดยาเร่งยาหยังไปตัว
โอ้ ย เดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณหมอเปิดปากมดลูกให้ก่อนเด้อ
อ๋อคุณหมอจะเปิดปากบนลูกให้
แมนค่ะ
ใส่ยาบอก
อัน
อย่า
ฮะ
คุณหมออย่างค่ะ
ใส่หยังใส่หยังเปิด
บ่มียาดอก
หยัง
แต่อย่าบอกมาเด้อกระโพก
ก่อนสิมันเปิดให้บอก
กระสันปากมดลูกลูกจะว่าเปิดได้เอา
จะมันตายเนาะ
เทียมันตายท้องกลุ่มผู้ใดสิรับผิดชอบ
บ่เป็นหยังคุณหมอ
ให้คอยเปิดเลยบอเอาเส้นใบตายเลยเด้อ
เอาเลยเอาเลยค่ะ เอา
โอเค
เส้นยินยอม
เออเส้นยินยอมค่ะ
เร็วคุณหมอ
อะ
เร็วๆเลยค่ะจะออก
ทำใจดีๆนะค่ะคุณหมอจะเปิดปากมดลูกให้
อาจารย์ อาจา รย์
เฮ้ย ไม่ไง ไม่ไง
จังไหน
ลูกเจ้าขึ้นมีดไปจังซี่
ปากมดลูกมันเปิดไป
โอ้ยเปิดประตูปากแล้วล่ะค่ะเนี่ย เห็นจังไหนปะนี้ไม่ไง
ก็แสดงว่าถ้าปากมดลูกเปิด
อ้าวปากมดลูกเปิดจังไหน
เอาออกใช่ไหมเอาออก
เอาออกเอาออกว่าเป็นข่อยว่าเป็นหมอ
เอาอีห่าไง
อสมอมาส่งผู้เหลือมได้นี่แม่
เอาละมันตายยังอยู่นี่
อ้าวข่อยมาเป่าที่นี่แทนหมอสดิ
เอาตายแล้วลูกกูจะว่าตายสิ
โอ้ยเห็นจังไหนบัดเนี่ย
ไปตามหมอไปตามหมอ
ซอยแน่พี่น้อง
เอาย่างกูที่พาไปเยาในบ้านเจียวๆค่ะ ผัวหมอเชน อันนี้แม่หมอจากสกลนคร แม่หมอโอปอค่ะ แต่อันนี้เป็นแม่หมอแมงปอ มาแม่ที่พาไปเยาในบ้าน
ไม่ยัง
อะ
แม่หมอ
หมอป่ะนั่นหมอป่ะนั่น
อะ แมนค่ะ
โอ้ยมาเอาลูกออกกันฉันเนี่ย
เอาฉันเป็นหมอเยา
เอา
เอาหมอหยังกระสร้างหมอคือกันแล้วเรามาช่วยกันก่อน
เอาข้าเจ้าเป็นยังเนี่ย
เอามันมีลูกเพิ่นมาออกลูกค่ะเด้เปิดปากว่าลูกจังไหนจังสลบไปเลย
หมอหยัง
โอ้ยต้องไปอยู่ข้างงานกูก็หัวนะสุ
มาช่วยกันก่อนเนี่ย
โอ้ ให้แม่ช่วยจี
ซอยแน่
โอ้ยหมอแม่เคยเป็นหมอตามแย่มาก่อนอยู่
เอ อเห็นบ่
นั่น
บ่ยากบ่ยาก
ผู้มีประสบการณ์
เออหมอตำแย่ว่าสั่น
เอามานั่งพี่เออนั่งลง
เฮ็ดจังไหนเนี่ย
นางลง
เดี๋ยวแม่จะเฮ็ดให้
เฮ็ดจังไหนบัดนี้
เดี๋ยวเริ่มพิธีเลย
เฮ็ดนี่อย่างเงี้ยเร็ว
เออ
โอ
เร็วมันสิ้ตายก่อนนะนะ
เดี๋ยวเอามันลุกขึ้นก่อน
เอาลูกขึ้นบ่
ว่ามันตายแล้วพ่อ
โอ้ยตะลิตนศาสตร์ให้
เอาลุกนั่ง
เอ๊ะ
เอามันคือบ่ปิง
เดี๋ยวเพิ่ง มันเป็นจังไดก็ว่าเด้อเดี๋ยว
ว้าย
เอามันเดือเอียงด่างสิ
เอาขี้คือแข็งแท้
เอาคือเป็นจังซี่ เดี๋ยวกูจัดการเอง เอาลองเบิ้ง
มึงเป็นจังไดบัด
เป็นจังไดมาดิ
หมอ
ว่าฟื้นแล้ว
ฟื้นไปฟื้นแล้ว
เพื่อนยี่ดี
ฟื้นแล้วเอาเฝ้า
ตายแล้ว ยาดมพิเศษแล้วนอนเลย
เฮ็ดพิธีมันจังที่บ่ได้การแล้ว
ซอยหนูนะคะหนูเจ็บท้อง
อีอสมมาช่วยกู
เออเอา
เอามือจับไว้ จับไว้เอาใช้ดึงขึ้นดึง
เยี่ยมสอนมา กูออกลูกไปผูกคอตาย
เอา อย่างนี้มาผูกเนาะก็นึกว่ามันผูกข้อ
ให้มันเอามือจับไว้อย่าเอาคอมัน
เอาจับ
มันจะหายใจบ่ออก แม่จะเริ่มพิธีเห็นให้
เร็วๆนะหมอจะเจ็บท้อง
กูหูแล้วอีภาคจีใส่เหมือง มึงอยู่ห้องแม่มันอย่างกระรอกกระเดียแท้เลย โอ้ย
โอ้ยเร็วๆในของแม่หมอก็ได้
บัดยามสูซี่กันก็เพิ่นกูจากเที่ย ยามที่ออกลูกมาละยากแต่นำกู
มา
กูที่ออกให้อยู่ โอ้ยกูก็ไม่เคยเห็นจากเที่ย
เอา
เอามา
เสียหยังบัดเนี่ย
เดี๋ยวคมเบิ่งก่อน
เบิ้งหยังอีก
เบิ่งหีมันนี่แล้ว โอ้ปากมดลูกเปิดแล้วนะ
เปิดตัวเปิดไงวะ
โอ้นางจิ้มแค้วอยู่ข้างในพุ่นอ่ะ มายาบมาแกนแท้ มันบ่ออกเลยเนี่ย
บ่ปวด
เบิ่งแม่ที่จัดการ
ขนาดกระโปงหน่วยหนึ่งมันก็บ่ออกไหม
เบิ่งนะมันที่ไปใส่ขั้นกูเฮ็ดเนี่ย มึงว่าลืมกูก็แล้วกันละ
เอาไม่เป็นที่รีตองตัวเบิ้งหัวสมัยโบราณตะกัวมันก็จังซี่ละ
เบิ่ง เป็นแม่คนจะได้มาฮีเมนก็รอกกระเดียเจ๊ กูทาแป้งก่อนกูสิหัก
โอ้ท่าแป้งพร้อมตี
แมน
กบกิน
ไข่แน่มาเนี่ย
เออ
เอาไฟเซ็กมา
โอเค
<coughs> มึงจีฟ้าไปใส่แล้วเนี่ย แต่ลูกมันก็นั่งจิ้มแค้วเล่นอยู่ตัว ติดมา
บ่ติด เอาเริ่มกอดเริ่มผ่าเลยก็ได้แม่หมอ
เบิ้งกูที่มาเด้อบัดนี้เด้อ
คือได้มาดพ่อ
เตรียมใจเด้อแม่ที่ได้เอาออกให้ แม่หมอนี่มาแต่ไก่พอได้นี่
มาจากไหน
มาจะใส่
เอาเป้าแชนเป้าแชนเป้าแชนในเท้า เป้าแชนเป้าแชน โอ้ โอ้ยแม่เมียงหลาน โอ้ยพวกกู นี่แม่ นี่แม่ บอกว่าเป็นกระเด้าอยู่หันเถิบมาพี่ มันลอยมาได้แต่ช่วงเนี่ย ว่าจิตายที่ อย่า นั่งดีๆฮีเมน
ผีผู้ใดมาเป็นแล้วนี่
โอ้ยเอาเป้าทำไม โอ้ยแม่เมียงเอ้ยจะลงมาเล่นให้มันอิ่มท้องงานมันจะออกลูกง่าย มึงจะออกหรือเปล่า มึงมองกูที่ซับประกอบหัวแม่มึงดิ ลูกอี5 ปี อีกาลีลายผัว ออกมาเถอะหนูมึงจะนั่งพุ่งๆอยู่ในนั้นจังไหน ให้ฟ้าออกมาไม่ไหวกูที่พาไปหาสี
ผู้ใดไปรับเจ้าดอก
เอามาแม่สิลำมาเด้ มาเอามีดาบมา
โอ้
มึงที่ออกบ่
ทำพิธีแล้วบัดนี้ ออกแค่ละลูกบัดเนี่ยออกแค่
เป็นจังไหนก็ว่ามันจะออกง่ายบ่
เดี๋ยวเจอกูจัดการ
ยังบ่ออกอีกหรือสิ
บ่
มานั่นออกแค่แม่หมอ
อัน เอาแอลกอฮอล์ให้แม่นะ
แอลกอฮอล์ เอาใช้ท่าเหรอเนี่ยค่ะ
กูที่กิน
โอ้ย โอ้ย นี่เขายอมใจ แต่จะออกง่ายบ่แม่หมอเฮ็ดโดนไปแท้
แม่หมอ ก็มีหอดบักพี่ แม่หมอจะจงอย่างนี้
ว่ากูที่ เอาออก
ดึงออกดึงออก
ดึงออกดึงออกดึงออก
เดี๋ยวก่อนมาเอามาอย่างเดียว
เมียงหลุดสะเล่
รถแสดงกันไหนว่ามันถึงกินเขาตี
เฮ้ยออกแล้ว
นี่ มึงสิเก่งกับแม่มึงที ปาดโท นางจิ้มแค้วบอกจากเทีย ลูกเหยียบปีเอ้ย
ว้าพองใส่เสียผ่าว่าพร้อม
เอา ทองบ่แวบ
โอ้ยออกลูกแล้วทองขึ้นมาแบบ
บ่แม่นมีหลายโตติ ใส่บ้องกันล่ะ เอ้ยมันคือบ่แวบทองมันคือบ่แวบ
เอามาไหมเอามาอีกดึงออกอีก
เบิ่งกูที่เอามันก็นะ
เอามาดึงมา แวบแล้ววันนี้
เอา อุ้มลูกมาดิ ไป
เอาอุ้มลูกเบิ้ง
เอามันไม่น่องคือว่าคือควายบ่
เสร็จแล้ว บัดนี้ให้มันลุกขึ้นพาลูกมันกลับบ้านกลับช่อง
แม่ค่อยออกแล้วแม่
ออกแล้วโอ้ยใครอยู่บ่เนี่ย
ไม่หยังสัว
เจ้าคือมาตัดใจเฮ้ยฉัน
ว่ากูมาเกี่ยวนะ
บ่เกี่ยว
ซอยฉันนี่ค่ะ อ่านแล้วไม่ไปทางไหนมาเนี่ย
สุดๆครับพี่น้อง